เป็นปัญหาที่เชื่อว่าหลายคนคงเห็นผลกระทบแล้วก็ได้รับผลกระทบเองกับตัวนะครับปัญหาสินค้าราคาแพงอย่างชาวบ้านที่โคราชเขาบอกโอ้โหตอนนี้ของแพงมากแพงไม่ไหวนะฮะ
อืม
เนื้อหมูไข่ไก่ผักสดแบบนี้ราคาพุ่งขึ้นไม่หยุดเลยครับ คือทางด้านทีมข่าวเนี่ยลงพื้นที่ไปสำรวจราคาสินค้าภายในตลาดเขตเทศบาลนครนครราชสีมานะครับพบว่าสินค้าอุปโภคบริโภคหลายรายการทยอยปรับราคาขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเนื้อหมูคุณผู้ชมเนื้อหมูเนี่ยกลับมา200อีกแล้วนะ
อืม ค่ะ
ก่อนหน้านี้มันกลายเป็นโลละ200แล้วค่อยๆลดลงใช่ไหมฮะบอกว่าเนื้อห่มูเลิกแพงแล้ว
ใช อืม
ลดราคากันมาละ
เออคือใช่ราคาอาหารอะไรอย่างเงี้ยณตอนนั้นนะที่ราคาลดลงอ่ะก็ทยอยลดลงแล้วก็โอเห็นใจผู้บริโภคเพราะว่าตอนนี้ต้นทุนมันลดลงแล้วแต่ว่ากลับมาช่วงนี้เรียงคิวเข้าราคาขึ้นราคากันเยอะเลยนะคะ
ตอนนี้ แพงกันอีกแล้วกลับมาแพงกันอีกแล้วเนื้อหมูหน้าแผงนะกิโลกรัมละ200บาทสันคอโลละ 220 หมู3ชั้นนี่ที่คุณเว้นฝ่ายชอบ
โอ้โฮ ค่ะ
220เหมือนกัน
โอ้โฮแพงมาก
คอหมูนะคอหมูย่างตอนนี้ปาเข้าไปกิโลกรัมละ350บาท
อืม
แพงมาก
แพงค่ะ
นอกจากนี้ราคาไข่ไก่ครับคุณผู้ชมภายในตลาดพบว่ามีการปรับราคาขึ้นด้วยเช่นกันก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าทางผู้เลี้ยงไก่เขาบอกไม่ไหวแล้วต้นทุนมันสูง
ค่ะ อืม
ก็ต้องปรับราคาไข่ขึ้นตอนนี้ไข่ไก่เบอร์0แผงละ130บาทนะครับตกฟองนึงเนี่ย4บาท30เข้าไปแล้วเบอร์1แผงละ120เบอร์2แผงละ117บาทราคาไข่ไก่มีการปรับขึ้นเฉลี่ย
ค่ะ
6-7 บาทต่อแผงนะครับ ด้านแม่ค้าขายเนื้อหมูบอกว่าตอนนี้เนื้อหมูมันแพงขึ้นมากครับโดยการปรับราคาเนี่ยมันมีขึ้นทุกๆหลังวันพระเลยนะ
เออ
วันพระทีนึงหมูแพงขึ้นวันพระทีนึงหมูแพงขึ้นแล้วที่ผ่านมาเนี่ย
เออ กี่วันพระแล้วคะ
5วันพระแล้ว
โอ้โฮ
ครั้งหนึ่งเขาบอกว่าจะปรับขึ้นประมาณ 5-6 บาทไปฟังเสียงครับ
เนื้อหมูราคาขึ้นมากขึ้นทุกพระเลยประมาณ5พระ วันพรุ่งนี้น่าจะขึ้นอีกก็ไม่รู้นะอันนี้ต้องไปถามที่โรง ต้องไปถามที่ฟาร์ม เพราะว่าเราก็รับมาจากเถ้าแก่ทีนึง แล้วเถ้าแก่เขาก็รับมาจากฟาร์ม
ด้านชาวบ้านบอกว่าตอนนี้ราคาสินค้าภายในตลาดแพงมากแพงทุกอย่างอยากให้รัฐบาลมาช่วยแก้ไขปัญหาทำให้ราคาสินค้าถูกลงด้วยไม่ใช่แค่ออกมาพูดว่าขอความร่วมมือนะ
อืม
ชาวบ้านบอกแบบนี้ว่าอย่าออกมาพูดว่าขอความร่วมมือขอความร่วมมือเพราะไม่มีพ่อค้าแม่ค้าคนไหนเขาจะให้ความร่วมมือเพราะว่าเขารับราคาสินค้ามามันก็สูงอยู่แล้ว
ค่ะ
ต้นทุนเขาสูงอยู่แล้วรัฐจะมาบอกว่าขอความร่วมมือให้ขายราคาเดิมคนไหนเขาจะทำอันนี้เป็นมุมมองของเขานะเขาบอกว่าอยากให้มีมาตรการที่เป็นรูปธรรมมากกว่านี้
อืม อา พ่อแม่พี่น้องแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าเขาก็บอกว่ารออยู่นะคะส่วนที่จังหวัดอุทัยธานีกันบ้างราคาหมูในตลาดสดเทศบาล2ปรับราคาขึ้นอีกครั้งเหมือนกันทั้งหมูหน้าเขียงสันคออยู่ที่กิโลกรัมละ 250 บาท ชัดๆกันไปเลย เนื้อแดงกันบ้างค่ะคุณผู้ชมยังอยู่ที่หลักร้อยนะคะ อยู่ที่200 บาทค่ะเนื้อสันใน220 บาท เนื้อสันนอก220 บาท 3 ชั้น250 บาท หมูบด200 บาท ซี่โครง200 บาท แล้วก็กระดูกเล้ง70 บาท ซึ่งก็ส่งผลให้เขียงหมูในตลาดสดแห่งนี้เงียบเหงามากๆนะคุณผู้ชมจากราคาหมูที่เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็แพงอย่างต่อเนื่อง ประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อของก็บอกว่าค่าแรงขั้นต่ำณตอนนี้เนี่ยอยู่ที่วันละ300 บาท แล้วถ้าจะให้มาซื้อหมูเป็นกิโลกรัมเนี่ยคือราคาที่เราไล่เรียงเมื่อสักครู่นี้นะคะ มันขึ้นหลัก200หมดเลยงั้นก็หมายความว่าค่าแรง300 บาท ซื้อหมูไป200แล้วที่เหลือล่ะจะเอาอะไรกินเขาบอกแบบนี้นะคะ ประกอบกับน้ำมันก็ขึ้นราคาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ข้าวของต่างๆยังมาขึ้นราคาขยับตามขึ้นมาอีกตอนนี้บอกตรงๆเลยนะประชาชนได้รับผลกระทบหนักทีเดียวนะคะ
ครับอันนี้คือต้องอย่าดราม่านะเราเป็นการเปรียบเทียบข้อเท็จจริงแล้วอันนี้ชาวบ้านเขาก็พูดด้วย
ใช่
คือเราเปรียบเทียบว่าค่าแรงขั้นต่ำคุณได้ตอนนี้300 บาท
ค่ะ
ถ้าคุณซื้อเนื้อหมูมัน200กว่าเข้าไปแล้วเงินมันหมดแล้ว
อืม ค่ะ
เราบอกว่าถ้าเราไม่ได้บอกว่าทุกคนจะซื้อเนื้อหมู
ค่ะ ถูกต้อง
เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นภาพเฉยๆว่าตอนนี้ของแพงค่าแรงถูกขนาดไหน
ค่ะ
แต่นายกก็ไม่ใช่ไม่ทำอะไรเลยนะนายกบอกว่าใจเย็นๆกำลังหาทางช่วยเหลืออยู่นะครับ
อืม ค่ะ
นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีสั่งการให้กระทรวงพาณิชย์และทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปร่วมกันแก้ไขปัญหาราคาสินค้าที่ขยับตัวสูงขึ้นเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างเร่งด่วนยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจไม่ได้ทอดทิ้งประชาชนให้มาแบกรับภาระค่าครองชีพฝ่ายเดียวนะที่ผ่านมารัฐบาลก็พยายามอย่างเต็มที่ในการแก้ไขปัญหาผ่านโครงการมาตรการต่างๆคือยืนยันว่าตอนนี้กำลังช่วยอยู่นะครับ
ค่ะ ฟังแบบนี้ก็อาจจะชื่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชม